สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
วงแหวนวิญญาณแสนปีมีอยู่ในตำนานเท่านั้นแม้แต่ในโลกของวิญญาจารย์ บรรดาผู้ที่ผ่านการศึกษาวิญญาจารย์ดั้งเดิมจะรู้ว่าสัตว์วิญญาณอายุ100,000 ปีมีสติปัญญาสูงมันสามารถเลือกที่จะเกิดใหม่เป็นมนุษย์ได้ด้วยซ้ำมันยากมากที่จะล่าและฆ่าสัตว์วิญญาณอายุ100,000 ปีไม่เพียงแต่ต้องมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่เขายังคงต้องโชคดีด้วย หากราชทินนามพรหมยุทธ์เผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณ100,000 ปีราชทินนามพรหมยุทธ์มีแนวโน้มที่จะชนะเล็กน้อย หากการฝึกฝนของพวกเขาคล้ายกันแต่ถ้าว่าสิ่งนี้อยู่ภายใต้สมมุติฐานที่ว่าสัตว์วิญญาณไม่ได้มาจากสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งในขณะที่อาจจะเป็นไปได้สำหรับราชทินนามพรหมยุทธ์ที่จะเอาชนะสัตว์วิญญาณ100,000 ปีการฆ่าและจับมันยากกว่ามากสัตว์วิญญาณที่สามารถอยู่รอดได้เป็นเวลา100,000 ปีหรือบรรลุการฝึกฝนมาเป็นเวลา100,000 ปีมีความสามารถเอาชีวิตรอดที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่านั้นสัตว์วิญญาณแสนปีเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาตระหนักดีว่าวิญญาจารย์ตามล่าพวกเขาส่งผลให้สัตว์วิญญาณ100,000 ปีส่วนใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยพิเศษที่อยู่อาศัยเหล่านั้นเป็นเหมือนโลกของพวกเขาวิญญาจารย์ที่พยายามจะเข้าไปในแหล่งที่อยู่อาศัยเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะสิ้นลมหายใจแต่ทว่า คนที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางผู้คุ้มกันพยัคฆ์ขาวมีวงแหวนวิญญาณแสนปีรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวก่อนหน้านี้ก็ถูกปลดปล่อยออกมาผ่านวงแหวนวิญญาณแสนปีมันน่ากลัวเกินไป การปราบปรามอย่างสมบูรณ์ในแง่ของอันดับและการฝึกฝนผู้คุ้มกันพิเศษอีก3คนหยุดนิ่งอยู่ในอากาศม้าเกล็ดมังกรที่ผู้คุ้มกันรายล้อมอยู่นั้นกรีดร้องออกมาอย่างน่าสลดใจก่อนจะล้มลงกับพื้นพวกเขาล้วนเป็นสัตว์วิญญาณที่มีชีวิตอยู่เพียงไม่กี่ทศวรรษและไม่สามารถต้านทานรัศมีของสัตว์วิญญาณ100,000 ปีได้พวกมันอาจตกใจกลัวตายด้วยสัตว์วิญญาณ100,000 ปี มีเพียงลูกพยัคฆ์ขาวที่อยู่ใต้พยัคฆ์ขาวใต้เห้าเท่านั้นที่ยังคงยืนอยู่อย่างไรก็ตามเมื่อมองใกล้ๆหัวอยู่เห้าสามารถเห็นได้ว่าพยัคฆ์ขาวใต้เห้ากำลังปลดปล่อยพลังวิญญาณสีขาวสลัวเหนือลูกพยัคฆ์ขาวของเขาเทียบกับรัศมีของหัวอยู่เห้า ศาสตร์วิญญาณที่มีการฝึกฝนเกือบหมื่นปียังคงถูกระงับอย่างมากการแสดงออกของพยัคฆ์ขาวใต้เห้ากลายเป็นเรื่องจริงจังเขาไม่ได้คาดหวังว่าราชทินานามพรหมยุทธ์ที่มีวงแหวนวิญญาณแสนปีจะซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางผู้คุ้มกันของเขา เมื่อถึงจุดนี้เขาก็ตกตะลึงเมื่อรู้ว่าเขาไม่สามารถบอกอายุของอีกฝ่ายได้ด้วยซ้ำนี่เป็นครั้งแรกที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเขาเจ้าเป็นใครไต้เห้าถามเขาตระหนักดีถึงความหมายของวงแหวนวิญญาณ100,000 ปีเมื่อเปรียบเทียบกับผู้คุ้มกันพิเศษของเขาวงแหวนวิญญาณแสนปีเป็นก้าวย่างก้าวสู่การเป็นอัครพรหมยุทธ์โดยทั่วไปแล้วเป็นเรื่องยากมากสำหรับราชทินานามพรหมยุทธ์ที่จะเลื่อนตำแหน่งหลังจากพวกเขาไปถึงอันดับ 90 ราชทินานามพรหมยุทธ์ส่วนใหญ่จะไม่กลายเป็นอัครพรหมยุทธ์ระดับ 95 เฉพาะผู้ที่มีพรสวรรค์ฉลาดและโชคดีเท่านั้นที่มีโอกาสเช่นนี้ แต่ทว่ามีราชทินานามพรหมยุทธ์บางคนที่เป็นข้อยกเว้นตราบใดที่พวกเขายังคงฝึกฝนและยืนหยัดต่อไป จนกว่าพวกเขาจะบุกทะลวงพวกเขาก็สามารถกลายเป็นอัครพรหมยุทธ์ได้ราชทินานามพรหมยุทธ์เหล่านี้ครอบครองวงแหวนวิญญาณแสนปี ไม่มีรูปแบบใดของยาหรือความแข็งแกร่งใดๆที่สามารถเทียบได้กับวงแหวนวิญญาณ100,000 ปีในแง่ของการเสริมสร้างร่างกายของวิญญาจารย์มันทำให้วิญญาจารย์สามารถจัดการกับพลังวิญญาณของอัครพรหมยุทธ์และปรับวงแหวนวิญญาณแสนปีของเขาจนกว่าจะถึงระดับดังกล่าวเป็นเพราะว่าไต้เห้ารู้ทั้งหมดนี้เขาจึงไม่คิดว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเขาเป็นเพียงราชทินานามพรหมยุทธ์เขารู้แน่ชัดว่าผู้ที่มีวงแหวนวิญญาณ100,000 ปีอาจเป็นอัครพรหมยุทธ์วงแหวนวิญญาณแสนปีเป็นสมบัติชิ้นยอดที่วิญญาจารย์ทุกคนอยากได้แต่ทว่ามันก็แสดงถึงปัญหาใหญ่เช่นกันวงแหวนวิญญาณแสนปีไม่สามารถถอดออกจากวิญญาจารย์ได้แต่สัตว์วิญญาณ100,000 ปียังคงผลิตกระดูกวิญญาณแสนปีตราบใดที่วิญญาจารย์ตายกระดูกวิญญาณของเขาก็ยังคงถูกแย่งชิงไปได้ ผลที่ได้คือราชทินานามพรหมยุทธ์คนอื่นๆอาจถูกล่อลวงให้ฆ่าคนที่มีวงแหวนวิญญาณแสนปีเพื่อแย่งชิงกระดูกวิญญาณของพวกเขา นั่นคือเหตุผลที่วิญญาจารย์ที่มีวงแหวนวิญญาณ100,000 ปีจะพยายามเพิ่มความสามารถของพวกเขาให้ถึงระดับของอัครพรหมยุทธ์หากพวกเขาไม่มีการป้องกันที่เพียงพอรอบตัวพวกเขาด้วยเหตุนี้พวกเขาสามารถป้องกันตัวเองจากการถูกไล่ล่าและถูกฆ่า ข้าไม่สามารถท้าทายอัครพรหมยุทธ์ได้ ไต้เฮาตระหนักได้อย่างรวดเร็ว หัวหยิวเฮารู้สึกหมดหนทางเล็กน้อยในตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้การเลียนแบบของเขาเพื่อทำให้ตัวเองดูน่าประทับใจ มิฉะนั้นเขาจะหยุดพยัคฆ์ขาวใต้เฮ้าไม่ให้โจมตีเขาและทำให้เขาฟังได้อย่างไร ความสามารถของคนเปรียบเสมือนคำพูดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของวิญญาจารย์ เจ้าไม่จำเป็นต้องสนใจว่าข้าเป็นใคร เจ้าน่าจะรู้สึกได้ว่าข้าไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อเจ้ามิฉะนั้นข้าสามารถโจมตีเจ้าได้ทุกเวลาเท่าที่ข้าต้องการ ข้าไม่ต้องรอจนถึงตอนนี้หรือเตือนเจ้า ข้าเชี่ยวชาญด้านพลังจิตวิญญาณดังนั้นข้าสามารถสัมผัสได้ว่าวิกฤตครั้งใหญ่กำลังรอเจ้าอยู่ที่ใดที่หนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลเกินไป หากเจ้าเชื่อข้าและถอยหลังกลับอย่างรวดเร็วเจ้าจะยังทำได้มิฉะนั้นเจ้าจะไม่สามารถจัดการกับสิ่งที่พยายามจัดการกับเจ้าได้ กลับไปเดี๋ยวนี้ หัวหยูเฮาใช้วิธีที่ง่ายที่สุดในการบอกเขาว่าเจตนาของเขาคืออะไร ใต้หัวบินเป็นหนึ่งในผู้คุ้มกันในตอนนี้เมื่อเขาเห็นหัวหยูเฮาบนม้าเกตมังกร เผยให้เห็นรัศมีของอัครพรหมยุทธ์เขาก็ตกตะลึงเขาคิดในใจว่าเจ้าคนนี้ก็ยังเหมือนเดิมความสามารถของเขาในการทำให้คนอื่นหวาดกลัวนั้นยิ่งใหญ่กว่าความสามารถอื่นใดที่เขามีเมื่อก่อนเขาทำแบบนี้กับเราไม่ใช่เหรออย่างไรก็ตามเขาทำให้ดูเหมือนจริงมากจนพ่อของข้าไม่รู้ตัว ใช่หัวหยูเฮากำลังใช้พลังทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่และเป็นรูปธรรมของเขาภายใต้หน้ากากของการเลียนแบบของเขาเพื่อวางท่าเป็นอัครพรหมยุทธ์ไม่ใช่แค่ไต้เฮาไม่ได้ค้นพบอะไรเลยแม้แต่ผู้อาวุโสสวนก็ไม่สามารถบอกอะไรได้เว้นแต่พวกเขาจะอยู่ใกล้เขามากพอสำหรับพยัคฆ์ขาวไต้เฮาเขาคงไม่สามารถบอกได้เว้นแต่เขาจะสู้กับหัวอยู่เฮาจริงๆ ไต้เฮาหลีตาและพูดว่าข้าจะรู้ได้อย่างไร ว่านี่ไม่ใช่กับดักทำไมข้าต้องเชื่อเจ้า หัวอยู่เฮาไม่ได้พูดแต่ทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมองไปบนท้องฟ้าประสาทสัมผัสของเขาเฉียบแหลมมากพวกมันไม่ได้ด้อยกว่าการรับรู้มังกรทองของหวังชิวเอ๋อการตัดสินของเขาเกี่ยวกับอันตรายนั้นแม่นยำมากเสมอมาเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากดวงตาของเขาพลังวิญญาณของเขามุ่งไปในทิศทางเดียวแล้วพื้นที่ราบการตรวจจับทางจิตวิญญาณของหัวยูเฮาสามารถเข้าถึงได้เกือบ 5,000 เมตรเขาสามารถมองได้ไกลกว่าในอากาศเนื่องจากไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆเมื่อเขาเปิดเผยพลังวิญญาณของเขาพยัคฆ์ขาวใต้เฮาไม่สงสัยเลยในความสามารถของเขาอีกต่อไป พลังวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวของเขายิ่งใหญ่กว่าพลังจิตวิญญาณของพยัคฆ์ขาวใต้เฮาพลังทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาเกือบจะเปลี่ยนวัสดุในขณะที่เขาปลดปล่อยมันการฝึกฝนของเขาคืออะไร อัครพรหมยุทธ์บุคคลนี้ต้องเป็นอัครพรหมยุทธ์แต่ทว่าข้าไม่เคยได้ยินเรื่องอัครพรหมยุทธ์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบจิตวิญญาณในทวีปนี้มาก่อนผู้ชายคนนี้ได้ซ่อนความสามารถทั้งหมดนี้งั้นเหรอ หัวอยู่เฮาไม่ได้ผ่อนคลายเหมือนใต้เฮาเมื่อเขาปลดปล่อยพลังวิญญาณขึ้นไปในอากาศสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีและเขาตะโกนว่าเร็วเข้าออกคำสั่งให้ถอยมีเครื่องมือวิญญาณประเภทเฝ้าระวังติดตั้งอยู่ในอากาศโดยศัตรูของเจ้าพวกเขากำลังเฝ้าสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าหากเจ้าหยุดกระทันหันพวกเขาจะแจ้งเตือนและจะมาหาเจ้าถอยไปเร็วเมื่อหัวอยู่เฮาอยู่ในโรงเรียนซือไหลเคอร์เขาได้เรียนรู้จากอาจารย์ของเขาว่าการป้องกันของฐานทัพทหารทั้งหมดแน่นมากในขณะนี้เนื่องจากการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเครื่องมือวิญญาณนอกจากนี้ยังมีราชทินานามพรหมยุทธ์ที่ติดตามพยัคฆ์ขาวใต้เฮาเนื่องจากเขามีความสำคัญต่อจักรวรรดิชิงหลัวมันเป็นเพียงว่าราชทินานามพรหมยุทธ์เหล่านี้มักจะถูกซ่อนไว้ครั้งนี้เขาไม่ได้พาพวกเขามาด้วยตราบใดที่เขาสามารถกลับไปยังฐานทัพของเขาได้เขาจะมั่นใจในความปลอดภัยไต้เฮาไม่ใช่คนตัดสินใจไม่เด็ดขาดเขาสามารถเป็นผู้บัญชาการของ3กองทัพได้เพราะเขาทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพหลังจากสัมผัสได้ถึงพลังทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของหัวอยู่เฮา เขาได้ตัดสินใจและสั่งว่าเรากลับไปที่ฐานของเรากันเถอะ หลังจากที่หัวอยู่เฮาได้ยินคำพูดของเขาเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและรีบถอนการปราบปรามที่เขาได้ปลดปล่อยออกมาให้พวกเขาอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามเขารู้สึกหดหู่เล็กน้อยเพราะม้าเกล็ดมังกรไม่สามารถลุกขึ้นได้ในเร็วๆนี้ในการเผชิญหน้ากับรัศมีแสนปีของจักรพรรดินีน้ำแข็ง พวกเขาต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 ชั่วโมงจึงจะลุกขึ้นได้แต่ทว่าตอนนี้เขาไม่สามารถถูกรบกวนได้แล้วก่อนหน้านี้เขาไม่มีทางเลือกถ้าเขาไม่ยืนยันอำนาจของเขาพยัคฆ์ขาวใต้เฮาก็คงไม่เชื่อเขา ผู้คุ้มกันของพยัคฆ์ขาวเป็นชนชั้นสูงอย่างแท้จริง พวกเขาไม่จำเป็นต้องได้รับคำสั่งก่อนที่พวกเขาจะเริ่มถอยด้วยการเดินเท้าพวกเขาหันไปทางฐานและเริ่มวิ่ง พวกเขายังคงรักษารูปแบบที่เข้มงวดขณะที่พวกเขาวิ่งพวกเขาจงใจวิ่งสองข้างทางโดยเว้นช่องทางไว้ตรงกลางหากปราศจากรัศมีอันทรงพลังจากหัวอยู่เฮ้าลูกพยัคฆ์ขาวก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งพยัคฆ์ขาวใต้เฮ้ารีบขี่กลับไปตามเส้นทางที่พวกเขาขี่ก่อนหน้านี้อย่างรวดเร็ว ไต้เฮาคิดถูกที่จะไม่ใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทบินได้ พวกมันจะทำให้เขาเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนในอากาศ แม้ว่าเขาจะอยู่ห่างออกไป 10,000 เมตร แต่เครื่องมือวิญญาณประเภทเฝ้าระวัง ก็สามารถลอกเข้าหาพวกเขาได้อย่างง่ายดาย มันดีกว่ามากสำหรับเขาที่จะล่าถอยบนพื้น แต่ถ้าว่าศัตรูของเขาไม่กล้าที่จะอยู่ในอากาศ ระบบป้องกันภัยทางอากาศในเทือกเขาโต้หมิงนั้น ไม่ควรมองข้าม มันครอบคลุมพื้นที่ทางอากาศทั้งหมด ภายในระยะ 3,000 เมตรจากพื้นดิน เครื่องมือวิญญาณประเภทเฝ้าระวังที่หัวอยู่เฮาค้นพบก่อนหน้านี้นั้น อยู่ในอากาศเกือบ 5,000 เมตร ดังนั้น จึงไม่ถูกค้นพบโดยเครื่องมือวิญญาณประเภทเฝ้าระวังทางอากาศ ม้าเกตมังกรที่หัวอยู่เฮากำลังควบอยู่นั้นก็ทนไม่ไหวแล้วเช่นกัน เขากระโดดลงจากหลังม้าพร้อมกับหวังตงเอ๋อ ในชั่วพริบตาไต้เฮาก็ขี่ม้าลูกพยัคฆ์ขาวมาข้างหน้าเขาแล้ว ไต้เฮาพูดขึ้นว่า ผู้อาวุโสขอบคุณที่เตือน หากเราสามารถหลีกเลี่ยงภัยพิบัตินี้ได้ ข้าจะขอบคุณท่านตลอดไป ขณะที่หัวอยู่เฮามองไปที่การแสดงออกอันแน่วแน่ของพยัคฆ์ขาวไต้เฮา ซึ่งดูเหมือนจะไม่เปิดเผยความรู้สึกตื่นตระหนกใดๆ หัวอยู่เฮารู้สึกว่าการหายใจของเขาเร็วขึ้น ณ จุดนี้ไม่มีความเกลียดชังในหัวใจของเขา มันเป็นเพียงความปรารถนาอย่างแท้จริง ที่จะช่วยพยัคฆ์ขาวไต้เฮาหลบหนี เรารีบไปกันเถอะมิฉะนั้นจะสายเกินไป ใช่ มีวิธีใดบ้างที่จะป้องกันการโจมตีวัตถุทางอากาศ หรืออย่างน้อยก็ป้องกันพวกมัน ด้วยการโจมตีเครื่องมือวิญญาณประเภทอากาศที่เรามี ไต้เฮาหยุดม้าลูกพยัคฆ์ขาวและพูดว่า มีวิธีหนึ่งตราบใดที่เราทำเครื่องหมายเครื่องมือวิญญาณด้วยสัญลักษณ์พิเศษที่เป็นของกองทัพของเรา ก็เป็นไปได้ ข้าเป็นคนเดียวที่สามารถทำเครื่องหมายเครื่องมือวิญญาณเหล่านี้ได้ มีวิธีพิเศษในการแยกแยะเครื่องหมายเหล่านี้ หัวอยู่เฮาพยักหน้าและถามว่าเยี่ยมมาก เจ้าอยู่ห่างจากระดับ9วงแหวนมากแค่ไหน ไต้เฮาตกตะลึงและตอบว่า ข้าได้รับวงแหวนวิญญาณ9วงเมื่อครึ่งปีที่แล้ว ราชทินานามพรหมยุทธ์ เขาเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์จริงๆงั้นเหรอ หัวเหยาเฮาตกตะลึงในขณะนี้อย่างไรก็ตาม หัวใจของเขาก็เย็นชาตามสิ่งนี้ เขาไม่รู้ว่าไต้เฮาเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ แต่ศัตรูที่วางแผนจะซุ่มโจมตีเขารู้แน่นอน การซุ่มโจมตีวิญญาณพรหมยุทธ์และการซุ่มโจมตีราชทินานามพรหมยุทธ์จะแตกต่างกันโดยธรรมชาตินี่หมายความว่าศัตรูของพวกเขาจะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก หัวอยู่เฮาไม่สามารถถูกสิ่งอื่นใดรบกวนได้ เขารีบดึงบางสิ่งจากเครื่องมือวิญญาณประเภทคลังเก็บของของเขาอย่างรวดเร็ว และมอบให้ไต้เฮาเขาพูดว่า เร็วใช้มันเพื่อปกปิดเจ้าในภายหลัง เราจะช่วยคุ้มครองเจ้าด้วย รีบไป หลังจากที่ไต้เฮาได้รับของที่หัวอยู่เฮาส่งมาให้เขา เขาไม่ลังเลเลย และหันหลังกลับก่อนที่เขาจะรีบไป เขาเปิดกล่องขณะที่ควบม้าลูกพยัคฆ์ขาววิ่งไป หัวอยู่เฮาและหวังตงเอ๋ออยู่ด้านหลังตอนนี้แต่ถ้าว่าเสียงของใต้หัวบินดังมาจากด้านข้าง มาจัดการพวกมันกันเถอะ ขณะที่เขามองไปที่ใต้หัวบินหัวอยู่เฮาก็โกรธทันทีตามข้ามารีบไปเถอะหากแม้แต่เขาไม่สามารถจัดการกับศัตรูได้เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถทำได้งั้นเหรอขณะที่หัวอยู่เฮาพูดเขาก็ชี้ไปที่ม้าลูกพยัคฆ์ขาวซึ่งกำลังห่างออกไปเรื่อยๆ ใต้หัวบินยืดคอของเขาได้พูดว่าถ้าเจ้าสามารถทำได้ทำไมข้าถึงทำแบบเดียวกันไม่ได้ล่ะ หัวอยู่เฮาต้องการตบเขาซึ่งจะช่วยให้เขาแก้แค้นได้เช่นกันอย่างไรก็ตามใต้หัวบินไม่สามารถตายได้เนื่องจากเขามีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทั้งเขาและหวังตงเอ๋อในการพยายามผ่านรอบการผจญภัยที่เข้มข้นอันลึกลับหยุดพูดเรื่องบ้าๆแล้วไปกันเถอะขณะที่เขาพูดหัวอยู่เฮาได้เปิดใช้งานแรงขับดันวิญญาณของเขาเพื่อก้าวไปสู่ทิศทางของพยัคฆ์ขาวใต้เฮาหวังตงเอ๋อไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอและเพียงแค่ทำตามวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอชัดเจนเกินไปในความมืดเธอจะไม่ปลดปล่อยมันออกมาเว้นแต่จะจำเป็นใต้หัวบินและจูโร่ได้ตามทั้งสองคนเขาโล่งใจขึ้นมากพวกเขาเพิ่งออกจากฐานไปเมื่อไม่นานมานี้ด้วยความเร็วของพ่อเขาใช้เวลาเพียง10 นาทีในการกลับมาแต่ทว่าท้องฟ้าสว่างขึ้นในขณะนี้ลูกบอลแสงสีเขียวเริ่มพุ่งเข้าหาพวกเขาจากทางทิศตะวันตกแสงสีเขียวเหล่านี้มีรูปร่างเหมือนน้ำเต้าเนื่องจากพวกมันอยู่ไกลจากพื้นดินมากจึงไม่สามารถระบุขนาดที่แท้จริงของพวกมันได้แต่ทว่าประกายไฟที่พวกมันสร้างขึ้นจากบนฟ้านั้นทำให้ตาพร่าอย่างมากแสงพุ่งไปที่พยัคฆ์ขาวใต้เฮ้า พวกมันอยู่ที่นี่จริงๆหัวอยู่เฮ้าถอนหายใจกับตัวเองศัตรูมีเครื่องมือวิญญาณประเภทเฝ้าระวังบนท้องฟ้าซึ่งเทียบเท่ากับการมีตาพิเศษบนท้องฟ้า มีเพียงจักรวรรดิตะวันจันทราเท่านั้นที่สามารถส่งเครื่องมือวิญญาณประเภทเฝ้าระวังขึ้นไปในอากาศได้ 5,000 เมตรอย่างน้อยก็ยังไม่มีจักรวรรดิอื่นใดในทวีปนี้ที่สามารถทำได้ระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ไม่สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปกว่า 3,000 เมตรได้อย่างแม่นยำ หัวอยู่เฮ้าไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้เช่นกันเขาเป็นเพียงวิศวกรวิญญาณระดับ6และ7และราชาวิญญาณที่มีวงแหวนวิญญาณ5วงเว้นแต่เขาจะสามารถลอยขึ้นไปในอากาศได้ 5,000 เมตรเพื่อจัดการกับเครื่องมือวิญญาณประเภทเฝ้าระวัง เขาไม่มีทางเปลี่ยนสถานการณ์ได้แม้ว่าเขาจะรู้ว่าพวกเขากำลังถูกจับตามองอยู่แต่เขาไม่สามารถทำลายเครื่องมือวิญญาณประเภทเฝ้าระวังนี้ได้นี่เป็นผลมาจากการขาดพลังของเขา หัวเหยวเฮารู้ว่าเขาทำได้ดีจนถึงตอนนี้ เขาสามารถหยุดยั้งพยัคฆ์ขาวไต้เฮาไม่ให้ก้าวต่อไปในระยะเวลาอันสั้นแต่ทว่าเห็นได้ชัดว่าศัตรูเตรียมพร้อมมาอย่างดี หลังจากพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ พวกเขาจึงทำการโจมตีระยะไกลอย่างรวดเร็ว ตอนนี้พวกเขาเห็นว่าการป้องกันของจักรวรรดิชิงหลัวมีประสิทธิภาพเพียงใด ท้องฟ้าเหนือฐานทัพทหารของจักรวรรดิใดๆ มักเป็นเขตหวงห้ามหัวอยู่เฮาและหวังชิวเอ๋อเคยประสบปัญหาเมื่อพวกเขาอยู่ในจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ในขณะที่เทือกเขาโต้หมิงเป็นเขตหวงห้ามทางอากาศ มันจึงถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวดยิ่งขึ้น เมื่อไฟรูปน้ำเต้าสีเขียวเหล่านี้ปรากฏขึ้น ลูกบอลไฟสีแดงก็เริ่มพุ่งออกมาจากเทือกเขา เข้าหาพวกเขา พวกมันคือปืนใหญ่วิญญาณสกัดกั้นทางอากาศ มันไม่ยากมากที่จะสร้างปืนใหญ่วิญญาณดังกล่าว กุญแจสำคัญคือพวกมันมีขนาดใหญ่มาก และทำให้โลหะหายากหมดไปมากมายเมื่อใช้งาน พวกมันยังคงดูดพลังวิญญาณออกไปเป็นจำนวนมาก เมื่อเห็นว่าปฏิกิริยาของระบบป้องกันภัยทางอากาศของจักรวรรดิชิงหลัวนั้นค่อนข้างรวดเร็ว หัวหยูเฮาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในไม่ช้าลูกบอลไฟสีแดงก็ปะทะกับไฟรูปน้ำเต้าสีเขียว ขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังจะปะทะกัน แสงสีเขียวก็แตก ไฟรูปน้ำเต้าหน้าและหลังแยกออกจากกัน ส่วนหน้าพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่เร็วขึ้น ชนกับไฟสีแดง ขณะที่ชิ้นส่วนด้านหลังหยุดกลางอากาศ การเปลี่ยนแปลงนี้รวดเร็วมาก หากปราศจากดวงเนตรวิญญาณและเนตรปีศาจสีม่วงของหัวหยูเฮาเขาจะไม่สามารถเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจน การระเบิดอันน่าสยดสยองดังก้องไปในอากาศ และแสงขนาดใหญ่ส่องสว่างไปทั่วทั้งท้องฟ้า การสกัดกั้นสำเร็จหรือไม่ เมื่อผู้คุ้มกันพยัคฆ์ขาวคิดเรื่องนี้ ความหวังของพวกเขาก็ดับวูบลง ผู้บอลแสงสีเขียวกลายเป็นรูปกลวย ก่อนที่พวกมันจะพุ่งลงมาอีกครั้งราวกับสายฟ้า พวกเขากำลังมุ่งเป้าไปที่เส้นทางที่พยัคฆ์ขาวไต้เห้าจะไป ดูท่าไม่ดีหัวอยู่เห้าสาปแช่งในใจ เขาไปยุ่งกับอย่างอื่นไม่ได้แล้ว เขาเปิดใช้งานการตรวจจับทางจิตวิญญาณจนสุดขีด และชี้ตรงไปที่ศีรษะของพยัคฆ์ขาวไต้เห้า ณ จุดนี้พยัคฆ์ขาวไต้เห้าจดจ่ออยู่กับการเปลี่ยนแปลงในอากาศ ขณะที่เขาไม่ระวัง พลังจิตวิญญาณของหัวอยู่เห้าได้บุกรุกจิตใจของเขา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ